สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ไร่สวนป่านานาพันธ์นะครับ วันนี้ผมไทยนะครับสรศักดิ์ มีชัยนะครับ จะมาอัปเดต ไร่ให้ดูนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ คือต้นพะยูงนะครับ อายุหนึ่งปี สิบ สิบเอ็ด เดือนจะเข้า สิบสอง เดือนครับ เพราะผมปลูกหลังวันแม่ วันนี้วันที่หนึ่งนี่ก็ยังไม่ครบ ยังไม่ครบสองปีดี ผล ที่เห็นนะครับเพื่อนๆ พะยูงต้นนี้ สูง สูงนู่นแล้วครับ น่าจะประมาณสักสามเมตรกว่าครับ สามเมตรกว่าครับต้นนี้ แต่ว่าที่แปลกก็คือว่า นี่ครับ เขาออกดอกแล้วครับ <laughs> ออกดอกนะครับ เป็นช่อๆเลยครับนี่ เป็นพวงเลยครับ นี่คือดอกของเขานะครับ นู่นเพื่อนๆเห็นไหมครับ อยู่หลังใบตองครับ นี่ พะยูงยังไม่ถึงสองปีเต็มนะครับ ออกดอกแล้วครับ อ่า ออกดอกแล้ว หน้าที่ของผมก็คือ ต่อไปถ้ามีเม็ดนะครับ มีฝักนะครับ เก็บเม็ดนะครับ ไปเพาะขายครับ ถุงละห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ย อ่าฮะ ถ้าต้นเล็กก็ห้าบาท ต้นใหญ่ก็สิบบาทอะไรเงี้ย อ่าฮะ ปลูกปลา แต่อย่าปลูกแต่ปลานะครับ ปลูกกล้วยไปด้วยครับ นั่น เห็นกล้วยไหมครับ นี่กล้วย กล้วยก็ปลูกไป ป่าก็ปลูกไป อันนี้มะค่าโมงนะครับ มะค่าโมง นี่กล้วย ผมปลูกกล้วยระยะ เอ่อ สี่คูณสี่เมตรนะครับ ไร่หนึ่งก็ได้ สี่ร้อยต้นนะครับ เอ่อ ไร่หนึ่งได้ร้อยต้นนะครับ อ่าฮะ แล้วในระหว่างแถวกล้วยผมก็ปลูกไม้ป่าแทรกเห็นไหมครับ อย่างนั้นอ่ะ ต้นพะยูง อันนี้ต้นมะค่า ต้นพะยูง มีต้นสักด้วยนะครับ ปลูกนู่นต้นสัก ต้นสักนู่นครับ สูงครับ เพื่อนเห็นไหมครับ สักก็น่าจะประมาณสัก ห้าหกเมตรแล้วครับ โอ้ จะมืดหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้มันเย็น ผมมาถ่ายตอนเย็น จะมืดหน่อย ต้นก็เท่าด้ามจอบแล้วครับ ต้นพะยูงต้นนี้ ก็เกือบเกือบสองปีครับ คราวนี้มาดูต้นสักครับ ผมจะปลูกสักนะ ปลูกสัก นี่ ถ้า ถ้านั้นก็ ถ้าวัดจากพื้นขึ้นมาก็ ประมาณเมตรสามสิบนี้กำไม่มิดแล้วครับผม สัก สักโตเร็วครับ ยิ่งถ้ามีระบบน้ำหยดนะครับ ผมใช้ระบบน้ำหยดนะครับ หน้าแล้งผมก็ปล่อยน้ำหยด หน้าฝนผมก็ไม่ต้องรด โตเร็วครับ จะเขียวนะครับ ช่วงนี้หน้าฝน นี่ก็มีพยุงมีมะค่ามีสักมีกล้วย มีไม้แดงมีมะฮอกกานีมียางนา มีพยอมมี เอ่อ ลัง ลังก็มีนะครับมีหลายอย่างปลูกผสมผสมกันไป นี่กำลังจะเอา เอาพริกไทยครับ พริกไทย เอามาปลูกไว้ที่โคนต้นสักให้มันเลื้อยขึ้นไป ก็จะ เริ่มเป็นลุ่มเป็นรากนะครับผมนี่เข้าปีที่สอง ปีที่สองครับดูต้นสักตัวนี้ครับ น่าจะหกเมตรไปแล้วครับ ก็มะค่าครับ นั่นก็พยุงนะครับ ก็ อย่าปลูกแต่ป่าเขาก็ปลูกกล้วยไปด้วยครับเป็นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงอย่างน้อยเราก็ได้ขาย ขายตองนะครับขายปีขายหวีขายหน่อนะครับ อันนี้อันนี้ต้นพยอมนะครับพยอมดอกหอม พยอมโตช้านิดนึง วันนี้ก็มีออเดอร์ ออเดอร์สั่งหน่อกล้วยนะครับก็ขุดออกมาแล้ว ห้าสิบหน่อ กำลังสวยๆแล้วครับหน่อกล้วยหน่อดาบทั้งเลย ห้าสิบหน่อก็ที่สวนนี้ขายสี่หน่อร้อย ก็พอได้ค่าคนงานอ่าฮะค่าดูแลจัดการสวนอันนี้ ต้นนี้ที่เห็นคือยางนานะครับ แต่ว่ายางนาผมว่าปลูกถ้ามีพี่เลี้ยงจะดีครับเนี่ยอย่างต้นเนี้ย นี่ใช้ตะขบเป็นพี่เลี้ยงนะครับปลูกใกล้ต้นตะขบนี่เห็นไหม สูงท่วมหัวหมดแล้วนี่ครับยางนาใบใหญ่เลย ก็ปลูกยางนาแล้วก็เอาเชื้อเห็ดมาราดแล้ว เชื้อเห็ดเผาะเห็ดละโงกนะครับเอามาราดแล้ว ก็ขายกล้วย วันนี้ออเดอร์ก็ห้าสิบหน่อครับมีทุกอาทิตย์ครับห้าสิบหน่อบ้างเจ็ดสิบหน่อบ้างร้อยหน่อบ้าง ได้ขายทุกอาทิตย์ ได้เงินทุกอาทิตย์ครับ ปลูกกล้วยก็ ขายกล้วย ผมปลูกไผ่ตรงลืมแล้งด้วยนะครับ ก็มีไผ่มีอะไร มีพวกไม้ผล ปลูกหลากหลายครับปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ตรงนู้นยังไม่ได้ถางออกนะครับจะรกๆหน่อย ตรงไหนถางแล้วก็จะเตียนหน่อย <laughs> สองปีได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับพอใจแล้วครับสองปี ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับสำหรับคนที่รักต้นไม้รักธรรมชาติคนปลูกป่านะครับทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ